ประวัติคติธรรมและปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่สิบเจ็ด บาปบุญนรกสวรรค์ สอนเศรษฐีบ้านนอกและหลวงปู่มั่น สอนพญานาค หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า อุบายวิธีสอนหมู่เพื่อนมาเป็นลำดับลำดับ ในความรู้สึกก็ว่าเป็นที่แน่ใจ ก็ได้สอนเต็มภูมิของตน ทั้งฝ่ายเหตุที่ได้ดำเนินมาอย่างไรและผลที่ปรากฏขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ได้นำมาสอนหมู่เพื่อนไม่ปรากฏว่า ธรรมะบทใดที่ได้ปรากฏแต่เหตุส่วนผลไม่มีแล้วนำมาสอนหมู่เพื่อน สอนทั้งเหตุที่ได้ดำเนินแต่ไม่ได้บอกว่าผลได้ปรากฏอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้นเอง หลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็ครอบไว้แล้ว โดยสวากขาตธรรมคือธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วเพราะรู้ชอบปฏิบัติชอบ การปฏิบัติชอบก็เป็นเหตุให้รู้ชอบ และแสดงธรรมโดยชอบ จึงไม่มีอะไร จะเป็นที่ขัดข้องสำหรับผู้จะปฏิบัติตาม บรรดาท่านผู้ปฏิบัติที่ปรากฏเป็นผลขึ้นมาท่านก็แน่ใจของท่าน ทั้งฝ่ายเหตุและฝ่ายผล ซึ่งได้ดำเนินมาอย่างไร ปรากฏเป็นมาอย่างไรบ้างท่านนำมาประกาศสอนโลกแทนองค์ศาสดามีอรหันต์เป็นต้น นอกจากนั้นก็มีครูอาจารย์ซึ่งตั้งใจประพฤติปฏิบัติและรู้เห็นตามหลักธรรมหลักความจริงตามพระพุทธองค์ท่านนำมาทรงสั่งสอนท่านก็สอนเป็นที่แน่ใจของท่านเหมือนกัน ไม่ได้สอนลูบๆคลำๆทั้งฝ่ายเหตุว่าท่านได้ดำเนินมาอย่างไรและผลปรากฏขึ้นมาอย่างไร ตั้งแต่เหตุตามขั้นแห่งธรรมะและภูมิของผู้ปฏิบัติในเบื้องต้นจนถึงเหตุอันสูงสุดและภูมิอันสูงสุดภูมิอันสุดยอดแสดงว่าเป็นไปโดยพร้อมมูลทั้งเหตุและผล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่าน ในพรรษาที่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ อยแปดสิบเจ็ด ขณะที่องค์ท่าน จำพรรษาที่เสนาสนะป่ายางบ้านท่าบ่อสงครามตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเอาไว้ว่า ใครมีความจำเป็น หวังความช่วยเหลือจากกัน มนุษย์อยู่ด้วยกันก็หวังพึ่งกัน มนุษย์อยู่ด้วยกันพึ่งกันไม่ได้ย่อมไม่มีความหมายสู้สัตว์ก็ไม่ได้แม้สัตว์เดรัจฉานเขาก็ยังช่วยกัน สมัยที่เราท่องเที่ยวภาวนาธุดงค์อยู่ทางอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ตอนนั้นตามท้องทุ่งมีนกกระเรียนและนกเขียนลงหากินเป็นฝูงๆ มีนกเขียนสองตัวกำลังเที่ยวหากินอยู่ตัวผู้ถูกนายพรานยิงพอตัวผู้ถูกยิงตัวเมียก็บินร่อนไปข้างบน ร่อนดูผัวตัวเองถูกปืนกำลังดิ้นทุรนทุรายตายอยู่ต่อหน้าต่อตา มันเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นกกระเรียนตัวเมียจึงฆ่าตัวตายโดยบินดิ่งหัวปักลงพื้นดินคอหักตายทันทีตายตรงซากศพผัวของมันนั่นเอง แม้สัตว์เดรัจฉานเขาก็ยังรักกันเขาก็ยังช่วยกันถึงขั้นสละชีวิตยอมตายไปด้วยกัน นายพรานนั่นน่ะก็ดีใจที่ได้นกเอาไปกินทั้งสองตัวมันดีใจจะได้ไปตกนรกนะสิ นกสองผัวเมียนั้นเขาตายด้วยความเสียใจสุดขีดถึงสละชีวิตได้เลย ตัวนายพรานก็ดีใจสุดขีดว่ายิงนัดเดียวได้นกสองตัวป่านนี้ไอ้คนที่ฆ่าไปจมอยู่ในนรกนั่นแหละ ผู้ทำความชั่วก็มีแต่ตกต่ำลงไปอย่างเดียวหาความสุขความสบายไม่ได้เลยมีทุกประเภทต่างๆกรรมประเภทต่างๆกันด้วยแล้วแต่ผู้ทำกรรมนั้นชอบทำกรรมอะไรมากผลก็แสดงอันนั้นมากโลกถึงจมกันมากมายก่ายกองร้อยคนจะเอาคนหนึ่งไปสวรรค์นี้ก็ทั้งยากด้วย นอกนั้นจมลงนรกนรกเก้าสิบเก้าคนจมนรกท่านเทียบไว้ขนโคกับเขาโค ถ้าเทียบว่าร้อยต่อหนึ่งก็ไม่ได้คือหนึ่งอย่างมากไป ถ้าเราเทียบขนโคกับเขาโค โคตัวหนึ่งมีเขาสองเขาเขาสองเขานี้เท่ากับคนผู้จะไปสวรรค์ส่วนขนเต็มตัวโคนั้นก็หมายถึงคนที่ยังเหลือทั้งหมดนั้นพวกนี้ลงนรกอย่างแน่นอน ในเรื่องนี้พระอานนทเถระทูลถามพระพุทธเจ้าเอาไว้ว่า ผู้จะไปสวรรค์ไปนรกนั้นมีจำนวนมากน้อยเพียงไรพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสตอบอย่างน่าฟังว่าอุ๊ยอย่าถามเลยอานนท์มันน่าอ่อนใจมาก อ่อนใจที่จะแนะนำสั่งสอนสัตวโลกเพราะความต่ำทรามนี้มันดึงดูดอยู่ตลอดเวลา หลับตื่นลืมตามันดูดอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาอ่อนตัวบาปเป็นอัตโนมัติเพราะอำนาจของกิเลสมันรุนแรงเหมือนคลื่นในมหาสมุทรทะเลคลื่นมันใหญ่ คลื่นมันใหญ่ขนาดไหนมหาสมุทรทะเล เราเอาฝ่ามือไปกั้นคลื่นมหาสมุทรทะเล ไม่ให้มันตั้งคลื่นไม่ได้ นี่อำนาจของธรรมเพียงฝ่ามือเดียวเท่านั้น ฝ่ามือขาดสะบั้น ดีไม่ดีนี่แหละธรรมจะขาดสะบั้นสะบั้นเพราะอำนาจของกิเลสมันรุนแรงมากกว่า หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ณที่อำเภอศรีสงคราม ในขณะที่ท่านไปธุดงค์นั้น มีเศรษฐีสองผัวเมียอายุราวห้าสิบปีเงินทองข้าวของในสมัยนั้นเขาเรียกว่าค้าเงินหมื่น คนถ้าลงมีเงินหมื่นแล้วร่ำลือกันมากเงินล้านสมัยนี้สู้ไม่ได้ สองผัวเมียเขามีเงินเป็นหมื่นหมื่น เวลาจะทำบุญให้ทานก็ไม่อยากทำ ผัวไปซื้อของไปจ่ายตลาดถือตะกร้าเปล่าไปฉันใดก็ถือตะกร้าเปล่ากลับมาฉันนั้นคือซื้อไม่ลงตระหนี่ถี่เหนียวจะซื้ออะไรมากินก็ซื้อไม่ลงซื้อไม่ได้ความตระหนี่ไม่ยอมให้ซื้อ แต่มีดีอันหนึ่งพอกลับมาแล้วเมียถามว่าทำไมไม่ซื้อของมาโอ้ยค่อยซื้อไม่ลงเจ้าไปซื้อเองซะไปเมียจึงไปซื้อแทนพอเมียไปซื้อซื้อมาเท่าไหร่ไม่เคยถามนะราคาเท่าไหร่อันนั้นราคาเท่าไหร่เท่าไหร่กินได้สบายคือเจ้าของไม่เชื่อตัวเองนี้ข้อหนึ่งที่เป็นคติอันดีแล้วอีกข้อหนึ่งวันนั้นเผอิญเราเดินกรรมฐานไปทางนั้นเขานิมนต์เราเป็นองค์เทศเราก็เทศให้ฟังเทศไปโดนเอาใจดำแจยังไงไม่รู้นะจากนั้นแจไปทำการทำงานอะไรไม่พูดทั้งวัน นั่งก็ขรึมเดินก็ขรึมทำอะไรก็ขรึมไปหมดเคร่งขรึมตลอดเวลาผิดสังเกต หมู่เพื่อนจึงถามแจขึ้นมาว่าอ้าวเป็นยังไงล่ะเพื่อนแต่ก่อนก็เห็นรื่นเริงบันเทิงสนุกสนานแต่มาทำไมวันนี้ถึงเงียบเชียบตลอดเป็นอะไรได้รับความทุกข์ความทรมานอะไรบ้างหรือถึงเป็นอย่างนี้ แจก็ตอบอย่างทันควันว่าอ๋อเรื่องความทุกข์ก็ถูกหรือความสุขก็ไม่น่าจะผิดแจว่าอย่างนี้อ้าวมันเป็นยังไงล่ะว่าให้ฟังบ้างสิเพื่อนคนหนึ่งถามขึ้น เพื่อนก็เมื่อเช้านี้เราไปในงานเขาเขาทำบุญบ้านท่านมหาบัวเป็นองค์เทศท่านเทศถึงเรื่องความตระหนี่ถี่เหนียวแล้วพูดถึงเรื่องความเสียสละความตระหนี่ถี่เหนียวมันมากองอยู่กับเราหมดเลย ท่านมหาบัวท่านก็เทศว่าตายไปก็ไม่ได้อะไร เราก็พิจารณาดูตายเราจะเอาอะไรไปเราก็ไม่ได้อะไรตรงนี้แหละเศร้าโศกเงินทองเข้าของมีมากมีน้อยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นประโยชน์ลูกก็ไม่มีอยู่กันผัวเมียสองเท่าเท่านั้นแหละเลยเกิดความเศร้าโศกเหงาหงอยแล้วพลิกใจ แต่นี้ต่อไปจะไม่เป็นคนประเภทนี้อีกจะเป็นนักทำบุญให้ทานหมดก็หมดเป็นก็เป็นตายก็ตายตระหนี่เราก็เคยตระหนี่มาแล้วความสุขก็ไม่เห็นมีเท่าไหร่ก็เหมือนโลกโลกเขาดีๆนี่เองดีไม่ดีทุกข์กว่าเขาอีกเพราะเรามีสมบัติมากด้วยเราตระหนี่ทีเหนียวมากต้องหึงหวงมากเป็นทุกข์กว่าโลกเขามากคราวนี้จะต้องแบ่งให้กินให้ทานให้สม่ำเสมอดังที่ท่านว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแกเปลี่ยนไปคนละคน เมียจะไปจ่ายตลาดก็ไปผัวไปจ่ายตลาดได้สบายเลยทำไมแกพลิกได้ขนาดนั้นแล้วการทำบุญให้ทานนี่จนเป็นหัวหน้าเขาเลยมีงานอะไรๆเขาต้องมาเชื้อเชิญแก